ค่ะกราบสวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะที่เข้ามา เห็นในวิดีโอนี้นะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วให้กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดกับแนวทางดีๆของเรานะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ลาวสตาร์ VIP กันก่อนเลยนะ ว่าเราจะให้ทุกคนวิ่งอะไรนะลาวสตาร์ VIP วันที่ 17 วิ่งนะ 2 รูด 1 นะคะ ตัววิน 7 0 4 6 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ แล้วตัวเจาะจะให้เป็น 1 6 4 6 2 7 นะคะ แล้วก็ 6 2 7 1 6 4 นะคะ แล้วก็วิ่งบนล่างตัวเดียวให้เป็น 1 นะคะ ตัวนี้นะ ให้เป็น 1 นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นดาวโจนส์ VIP วันที่ 18 นะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะ วิ่ง 6 รูด 0 นะ วิน 1 1 4 3 8 นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้คือ 08 38 61 นะ 8 6 1 0 8 1 นะคะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 0 นะคะ ตัวนี้นะ จับมัดกันนะ อย่าลืม ต่อมาเลยนะคะจะเป็น ดาวโจนส์ปกตินะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 9 รูด 4 วิน 4 วินก็จะเป็น 2 3 1 7 นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ตัวเจาะนะคะจะเป็น 7 4 1 4 4 1 นะ 4 1 แล้วก็ 9 2 แล้วก็จะเป็น 4 7 3 9 2 1 นะคะ วิ่งบนรุ่นล่างตัวเดียวให้เป็น 4 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ จะมาห้อง VIP ก็ทักมาที่ ID เลยนะคะ ID Line นะคะ มีค่าห้อง 150 ตลอดชีพนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ สนใจก็ทักมาได้เลยนะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เฮงๆรวยๆจ้า